เคยสงสัยกันไหมครับว่า บริษัทตัวเล็กๆ ทรัพยากรก็จำกัดเนี่ยเขาไปเอาชนะบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการได้ยังไง วันนี้เราจะย้อนกลับไปดูกันครับ กับแนวคิดที่ต้องบอกว่าปฏิวัติวงการกลยุทธ์เลยทีเดียวเมื่อปี 1989 ที่มันเผยให้เห็นว่าแค่เจตจำนงที่แน่วแน่เนี่ย มันเอาชนะความได้เปรียบได้ทุกอย่างจริง ๆ ครับ คือย้อนกลับไปช่วงทศวรรษ 1980 นะครับ โลกธุรกิจนิ่งงงเป็นไก่ตาแตกเลย กับปริศนาข้อหนึ่ง นั่นก็คือทำไมบริษัทที่แทบไม่มีทรัพยากรอะไรในมือเลย ถึงสามารถโค่นล้มบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ แถมทำได้อย่างเป็นระบบด้วยนะ มันเหมือนเรื่องเดวิดกับโกไลแอทเลยครับ แต่เกิดขึ้นจริงในโลกธุรกิจ แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องกลยุทธ์ไปตลอดกาลเลย โอเค มาดูคู่แรกกันก่อนในยุค 60 นะครับ Caterpillar นี่คือเบอร์หนึ่งเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการเครื่องจักรกลหนักเลย ทรัพยากรก็เยอะ ส่วนแบ่งตลาดก็ทิ้งห่างโคมัตสุ ซึ่งตอนนั้นเป็นแค่บริษัทบ้านๆในญี่ปุ่น แบบว่าไม่เห็นฝุ่นเลยครับ คือถ้ามองแบบผิวเผินนะ โคมัตสุไม่มีทางสู้ได้เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็มีอีกสมรภูมิหนึ่งครับ Xerox เนี่ยก็ผูกขาดตลาดเครื่องถ่ายเอกสารองค์กรแบบเบ็ดเสร็จเลยนะ ในขณะที่ Canon ตอนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นหน้าใหม่ที่ไม่มีใครชายตามองเลย สถานการณ์ของ Canon นี่ก็ต้องบอกว่าดูสิ้นหวังไม่แพ้โคมัตสุเลยครับ แล้วคำตอบของปริศนานี้มันคืออะไรกันแน่ หลายคนในยุคนั้นก็ชี้ไปที่เรื่องง่าย ๆ อย่างอ๋อ ค่าแรงถูกกว่าหรือเปล่า แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะความแตกต่างที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องต้นทุนเลยนะ แต่มันอยู่ที่วิธีคิดเกี่ยวกับกลยุทธ์คนละเรื่องเลยนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าใจแนวคิดใหม่เนี่ย เราต้องไปดูกับดักของแนวคิดเก่าที่มันครอบงำโลกตะวันตกในตอนนั้นซะก่อน ซึ่งแนวคิดนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าความเหมาะสมเชิงกลยุทธ์ หรือถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ strategic fit ครับ ไอ้เจ้าแนวคิด strategic fit เนี่ยนะครับ มันเชื่อว่ากลยุทธ์ที่ดีเนี่ยคือการตั้งเป้าให้พอดีกับของที่เรามีอยู่ พูดให้ง่ายกว่านั้นอีกนะ คือมาดูก่อนเลยว่าเรามีเงินเท่าไหร่ มีคนกี่คน แล้วค่อยตั้งเป้าหมายที่มันเป็นไปได้ตามนั้น อย่าไปฝันให้มันไกลตัว แก่นของมันก็คือ การตัดลดความทะเยอทะยานลงมา ให้มันพอดีกับทรัพยากรที่เรามี ฟังดูก็safe ดีใช่ไหมครับ แต่ผลลัพธ์ของมันก็คือ การตั้งเป้าให้ต่ำเข้าไว้ เลือกเดินแต่ทางที่ปลอดภัยไม่เสี่ยง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มันคือสูตรสำเร็จของความพ่ายแพ้ในระยะยาวชัดๆ เลย เอาละครับ ในทางกลับกันเลยนะ บรรดาบริษัทตัวเล็กที่ล้มยักษ์ได้สำเร็จเนี่ย เขามีอาวุธลับอีกอย่างหนึ่งครับ เขาเรียกว่าเจตนารมณ์เชิงกลยุทธ์ หรือ strategic intent ซึ่งเป็นแนวคิดที่ต้องบอกว่าตรงกันข้ามแบบคนละขั้วเลย พอเอามาเทียบกันเนี่ยเห็นภาพชัดเลยครับ ในขณะที่ strategic fit เนี่ยเขาจะเน้นจัดสรรของที่มีอยู่ใช่ไหมครับ แต่ strategic intent เนี่ยเขาจะเน้นทวีค่าหรือคูณพลังของที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่เฮ้ยดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย เป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่กำไรสั้นๆนะครับ แต่คือการเป็นผู้นำระดับโลกในอีก 10-20 ปีข้างหน้า คิดกันยาวขนาดนั้นเลย เพราะฉะนั้น strategic intent เนี่ยมันคือความหมกมุ่น ความคลั่งไคล้ที่จะต้องเอาชนะให้ได้ มันคือการตั้งเป้าให้สูง สูงแบบทะเยอทะยานสุดๆ จนเกิดช่องว่างขนาดมหึมาระหว่างเป้าหมายกับทรัพยากรที่เรามี และไอ้ช่องว่างเนี้ยแหละครับ ที่มันบีบบังคับให้ทั้งองค์กรต้องเค้นนวัตกรรมออกมา เพื่อเอาตัวรอดให้ได้ แล้วเจตจำนงเชิงกลยุทธ์ที่มันจะทรงพลังได้เนี่ย มันต้องมี 3 องค์ประกอบนี้นะครับ 1 เลยคือต้องมีทิศทางที่ชัดเจน ชี้เป้าไปเลยว่าศัตรูคือใคร 2 คือต้องมีการค้นพบ หมายความว่าเป้าหมายมันต้องท้าทายมากพอ ที่จะทำให้คนอยากออกไปสำรวจสิ่งใหม่ ๆ และสุดท้ายคือต้องมีเรื่องของโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวด้วย คือเป็นเป้าหมายที่มีความหมายทางใจทำให้พนักงานรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เรากำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่อยู่นะ ทีนี้แล้วในโลกความจริงล่ะ ทฤษฎีนี้มันถูกเอาไปใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับผ่านเคสของบริษัทที่กล้าพอจะไปท้าทายยักษ์ใหญ่พวกนี้ โคมัตสุนี่เขาประกาศเจตาจำนงเลยนะครับ ชื่อว่าล้อมกรอบ Caterpillar โหฟังดูยิ่งใหญ่มาก แต่เขาไม่ได้ทำทุกอย่างตูมเดียวนะครับ เขาทำเป็นขั้นเป็นตอนมาก เริ่มจากเอาคุณภาพให้เท่าเขาก่อน พอคุณภาพเท่ากันปุ๊บ ก็ไปลดต้นทุนให้ต่ำกว่า พอต้นทุนต่ำกว่าแล้วค่อยขยายไปทั่วโลกเพื่อล้อมคู่แข่ง แล้วตบด้วยการเป็นผู้นำด้าน Technology เป็นการสร้างความได้เปรียบซ้อนกันไปทีละชั้น ฉลาดมากครับ มาดูฝั่งแคนนอนบ้าง เจตจำนงของเขาก็ชัดเจนครับ คือต้องเอาชนะ Xerox ให้ได้ แต่พวกเขารู้ดีว่าถ้าไปสู้ในเกมเดิม กติกาเดิม แพ้แน่นอน แคนนอนก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนกติกาของเกมมันซะเลยครับ เริ่มจากหันไปเจาะตลาดเล็กๆ ที่ Xerox ไม่สนใจ สร้างสินค้าใหม่เลย คือเครื่องถ่ายเอกสารส่วนบุคคล และจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ คือการคิดค้นตลับหมึกแบบใช้แล้วทิ้ง ซึ่งอันเนี้ยมันเปลี่ยนเกมเลย เพราะมันทำให้ไม่ต้องมีช่างซ่อมบำรุงอีกต่อไป แล้วก็ไปขายผ่านช่องทางใหม่ๆที่ Xerox ไม่มี คือฉีกทุกกฎเลย จากเคสที่เราดูกันมาเนี่ยนะครับ เราพอจะสรุปเป็นเทคนิคที่เรียกว่า นวัตกรรมทางการแข่งขัน ออกมาได้ 4 อย่าง มาดูกันทีละอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือการสร้างชั้นของความได้เปรียบ อันนี้เหมือนที่โคมัตสุทำเป๊ะๆเลยครับ คือไม่ได้พึ่งความได้เปรียบแค่เรื่องเดียว แต่สร้างมันซ้อนๆกันไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ต้นทุน คุณภาพ ไปจนถึง Technology คือพอคู่แข่งไล่ตามทันเรื่องหนึ่งอ้าวเราหนีไปมีเรื่องใหม่อีกเรื่องแล้ว เทคนิคที่ 2 คือการมองหาอิฐที่หลวมในกำแพงของคู่แข่ง เออคำนี้ดีนะครับ มันคือการหาแล้วก็เข้าไปโจมตีตลาดเล็กๆ ตลาดเฉพาะกลุ่มที่เจ้าตลาดมองข้าม หรือคิดว่ามันไม่สำคัญ ก็เหมือนที่ Canon ไปเจาะตลาดธุรกิจขนาดเล็กไงครับ ที่ Xerox ไม่เคยใช้ตามองเลย ต่อกันที่เทคนิคที่ 3 นะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนกติกาการแข่งขันไปเลย คือปฏิเสธที่จะเล่นตามกฎที่เบอร์หนึ่งเขาตั้งไว้ ก็แง่ล่ะครับ กฎพวกนั้นมันก็ถูกสร้างมาเพื่อประโยชน์ของเขาอยู่แล้ว เหมือนที่ Canon ไม่ได้พยายามจะสร้างทีมช่างซ่อมบำรุงให้ดีกว่า Xerox นะครับ แต่เขาสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องมีช่างซ่อมบำรุงเลยต่างหาก และเทคนิคสุดท้ายครับ การแข่งขันผ่านความร่วมมือ ฟังดูแปลกๆนะครับ แต่จริงคือการใช้พันธมิตรทางธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อลดต้นทุนเฉยๆนะครับ แต่ใช้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ไปดูดซับ Technology ดูดความรู้มาจากคู่แข่ง จึงวันหนึ่งที่เราแข็งแกร่งพอ เราก็พร้อมที่จะแข่งกับพันธมิตรคนเดิมของเราได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกลยุทธ์ที่บริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งใช้บุกตลาดตะวันตกเลยครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วจะเอาเรี่ยวแรงเอาพลังงานมาทำทั้งหมดนี้ ในเมื่อทรัพยากรก็มีอยู่น้อยนิด คำตอบมันอยู่ที่แนวคิดสุดท้ายครับ ซึ่งผมว่าสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด สิ่งนี้เขาเรียกว่าการทวีค่าทรัพยากรหรือ resource leverage คือมันไม่ใช่แค่การจัดสรรของที่เรามีนะครับ แต่เป็นกระบวนการคูณพลัง คูณผลกระทบของทรัพยากรที่มีอยู่น้อยนิด ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด มันคือเครื่องยนต์ที่ทำให้ความฝัน ความทะเยอทะยานที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ครับ แล้วมันก็มี 5 วิธีหลักๆ นะครับในการทวีค่าทรัพยากร อย่างแรกเลยคือ การรวมศูนย์ หรือ concentrating คือทุ่มพลังทั้งหมดไปที่จุดอ่อนของคู่แข่งแค่จุดเดียวเลย 2 คือการสะสมหรือ accumulating ก็คือการเรียนรู้ให้เร็วกว่าคนอื่น 3 คือการเติมเต็ม complementing คือเอาทักษะต่างๆ มาผสมกันจนเกิดเป็นความสามารถใหม่ที่ไม่มีใครมี 4. การอนุรักษ์หรือ conserving คือการเอาความรู้เก่ามาใช้ซ้ำกับของใหม่เพื่อประหยัดเวลาและเงิน และสุดท้ายการกู้คืน recovering ซึ่งก็คือการหมุนธุรกิจให้เร็วที่สุด เพื่อเอาเงินสดกลับมาลงทุนต่อให้ไวที่สุดนั่นเองครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ การขาดแคลนทรัพยากรเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างของความล้มเหลวนะครับ แต่ในทางกลับกันมันคือเงื่อนไขที่บีบคั้น บังคับให้เราต้องสร้างสรรค์ ต้องมีนวัตกรรมขึ้นมาให้ได้ ไอ้ช่องว่างระหว่างเป้าหมายกับทรัพยากรนั่นแหละครับ คือบ่อเกิดของความสำเร็จไม่ใช่ปัญหาเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามมาให้คิดกันนะครับว่า กลยุทธ์ที่แต่ละองค์กรกำลังใช้อยู่ทุกวันนี้ มันเป็นแค่แผนที่ที่บอกว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหน หรือมันเป็นเข็มทิศที่กำลังชี้ทางไปยังชัยชนะในวันข้างหน้าคำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของพวกเราได้เลยนะครับ